นะครับ ข้อที่ สาม ก็คือเขียนโปรแกรมนับเลขบวกทีละหนึ่งออก เซเว่น segment หนึ่งหลัก แสดงเลขฐาน สิบ ก็คือตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้า ใช้ timer interrupt จากนั้นก็กำหนดค่า delay สาม ค่า พร้อมแสดงวิธีการคำนวณบน Excel นะครับ จุดเริ่มต้นของโค้ดนี้ก็คือว่าเราเนี่ย จะตั้งชื่อตัวแปรให้กับ อาร์ สิบเจ็ด เนี่ยว่าเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า segment ตรงนี้ก็คือ seg ตรงนี้นะครับ ครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เรา พิมพ์ seg เนี่ย ก็หมายถึงเราก็สื่อถึง อาร์ สิบเจ็ด นั่นเอง นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ เซตค่า count ตรงนี้ครับ เป็น หกหมื่นห้าพัน นะครับ เพื่อที่จะเอาไปคำนวณเป็นค่า delay ตามสูตรนี้นะครับ ต่อมา ก็จะเป็นการเซตค่า initial ให้เป็น ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะได้ใช้งานครับภายหลังจากนี้นะครับ ก็จะมาทำที่คำสั่ง ฟังก์ชัน reset ตรงนี้ครับ โดยฟังก์ชัน reset นะครับ ก็จะเป็นการ โหลดค่า initial เข้า seg ใช่ไหมครับ ซึ่ง initial ตรงนี้มีค่าเป็น ศูนย์ ใช่ไหมครับ ตามข้างบนนี้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการที่ใช้ เรียกใช้คำสั่ง init seg นะครับ init seg ก็คือเป็นคำสั่งที่ เซตให้ port A เนี่ยครับ เป็น port output นั่นเองครับไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาจะใช้ฟังก์ชัน output seg ก็คือเป็นการ เป็นการแสดงผลที่ seven segment นั่นเองนะครับ โดยไอ้คำสั่งนี้ทำอะไรบ้างนะครับ มาดูที่ output seg นะครับ output seg นะครับ ก็คือจะเป็นนี่ครับ ก็จะทำการ push ค่า อาร์ สิบหก อ่า seg แล้วก็ Z L Z high นะครับ โดย ในขั้นนี้ครับ เราจะโหลดค่า front ที่คูณ สอง เข้า Z high กับ Z low ตามลำดับ ซึ่งมันเป็นการเอาค่า base address นะครับของ front array เนี่ยมาใส่ที่ Z high Z low ครับ โดยเหตุผลที่มันต้องคูณ สอง เนี่ย ก็เพราะว่า หนึ่ง word เนี่ยมันเท่ากับสองไบต์ครับงั้นถ้าเราจะทำให้มันเป็น word เนี่ยมันต้องคูณสอง นะครับ ต่อมาบรรทัดนี้ก็คือการ เอา seg นะครับมาบวกกับ Z L แล้วเก็บไว้ที่ Z L โดยใช้คำสั่ง add ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการ เพิ่ม offset นะครับ ตามค่าของ segment นะครับ seg ตรงนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นการโหลดค่า ศูนย์ เข้า อาร์ สิบหก นะครับ แล้วก็เป็นคำสั่ง A D C Z H กับ อาร์ สิบหก ก็คือ มันจะเป็นการเพิ่มมาทางนี้ครับ เป็นการเพิ่มค่า เพิ่ม carry นะครับ ให้กับ Z H ถ้า จะเพิ่ม carry ให้กับ Z H ถ้าอะไรครับ ถ้า Z L overflow นะครับ ตอนนี้หลังจากบรรทัดนี้ก็คือ L P M อันนี้นะครับ seg Z ก็คือ การโหลดค่าโหลดข้อมูล front นะครับ มาใส่ใน seg ตรงนี้นะครับ แล้วก็แสดงออกทางพอร์ต A นั่นเองแล้วก็ป๊อปเข้านะครับ แล้วก็ return ก็มาต่อที่ฟังก์ชันที่ใช้ฟังก์ชัน init timer หนึ่งนะครับ โดยฟังก์ชัน init timer หนึ่งเนี่ย ก็คือจะเป็นการ push ค่า อาร์ สิบหก เพื่อเอามาใช้ใช่ไหมครับ โดยอ่าอันนี้ก็คือคล้ายๆกับข้อ สอง นะครับ ก็คือว่า อันนี้เราก็จะ assign ค่า assign ค่านะครับ เข้าที่ T C N T หนึ่ง H นะครับ ก็คือ assign ค่าเข้า แปด บิต high นะครับ กับ assign ค่าเข้า แปด บิต low ก็คือ T C N T หนึ่ง L นะครับ เดี๋ยวแสดงดูตอนที่แสดงการคำนวณในโปรแกรม Excel นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการโหลดค่า อาร์ สิบหก โหลดค่าศูนย์เข้า อาร์ สิบหก นะครับ ซึ่ง R ซึ่งก็จะเป็นการส่งค่าศูนย์เนี่ยไปที่ T C C R หนึ่ง A เพื่อใช้เป็น normal mode นะครับ ที่บรรทัดนี้คือเป็นการเรียกใช้ normal mode ส่วนอันนี้นะครับส่งค่าศูนย์ไปที่ T C C R หนึ่ง C เนี่ย ก็คือเป็นการปิด capture ของ timer นะครับ ต่อมาโหลดค่า หนึ่ง เข้า อาร์ สิบหก แล้วก็เอาไอ้ค่า หนึ่งเนี่ยครับ ส่งไปให้ที่ T I M S K หนึ่ง ก็คือเป็นการเปิดใช้ interrupt ของ timer หนึ่ง ครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือโหลดค่า ห้า เนี่ยนะครับส่วน x ศูนย์ ห้า เนี่ยเข้าที่ อาร์ สิบหก แล้วส่งไปที่ T C C R หนึ่ง B ก็คือเป็นการเลือกใช้ตัวหารความถี่ที่มีค่าเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ ครับแล้วทีนี้ก็ป๊อปค่าออกแล้วก็ return ใช่ไหมครับ กลับไปที่คำสั่งหลักของเรา reset นี่ครับกลับมาที่ด้านหลังก็คือตรงนี้ครับ ก็คือ S E I อันนี้นะครับ ก็คือ set enable interrupt ก็คือเป็นการเปิดใช้ interrupt ครับ ซึ่งในระหว่างนี้ครับ timer เราเนี่ยก็จะนับเลขไปเรื่อยๆนะใช่ไหมครับ ตอนนี้มันนับเลขไปเรื่อยที่ยังไม่ overflow เนี่ยครับ มันก็จะทำงานอยู่ที่บรรทัดนี้ครับทำงานอยู่ที่บรรทัดนี้ครับ เรื่อยๆนะครับ เป็น infinity แต่เมื่อไหร่นะครับที่มัน overflow นะครับ มันก็จะมาทำงานที่ฟังก์ชันด้านล่างนี้ครับ โดยไอ้ฟังก์ชันด้านล่างนี้ครับ ก็คือจะเป็นการ push ค่า อาร์ สิบหก นะเพื่อเอาไปใช้งานเผื่อค่า อาร์ สิบหก มันเปลี่ยนนะแล้วก็จะโหลดค่านะครับ เก็บค่าสถานะของ interrupt เนี่ยเอาไว้ที่ อาร์ สิบหก แล้วก็ push ค่า อาร์ สิบหก อีกนะครับ แล้วเราก็จะ assign ค่าศูนย์เข้า อาร์ สิบหก นะครับแล้วก็จะส่งไปที่ T C C R หนึ่ง B เพื่อเป็นการหยุด timer หนึ่งชั่วคราวนะครับ ต่อมา อันนี้คือเป็นคำสั่ง increase seg ก็คือเป็นการเพิ่มค่าของ seg นะเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นการถ้าต่อมาเป็น C P I ก็คือเป็นการ compare ค่า สิบ กับ seg ก็คือว่าถ้ามันเกิน เก้า เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ถ้า seg ตรงนี้ครับ เกิน เก้า เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ก็คือเอางี้ก่อนก็คือว่าถ้ายังไม่ถึง เก้า นะครับ ก็จะข้ามมาที่บรรทัด skip ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการเรียกใช้คำสั่งฟังก์ชัน output segment นะครับ ซึ่งก็เป็นการแสดงค่าใหม่เนี่ยบน seven segment นั่นเอง แล้วต่อมาก็ได้ใช้ฟังก์ชัน call init timer หนึ่งเนี่ยแต่นี้ก็คือเป็นการ reset timer หนึ่งใหม่นะครับ แล้วก็ pop ค่า อาร์ สิบหก นะครับ แล้วก็ส่งค่า อาร์ สิบหก เนี่ยนะครับ ไปที่ flag สถานะนะครับ แล้วก็ pop ค่า อาร์ สิบหก ออก แล้วก็จะเป็นการออกจาก interrupt ซึ่งหลังจากบรรทัดนี้ครับโค้ดของเราครับจะมาทำงานที่คำสั่งนี้ครับ ก็คือจะ loop อยู่เนี่ยนะครับ โดยก็เหมือนเดิมครับก็คือจะรอรอให้อ่า timer ของเราเนี่ยครับ overflow เมื่อ overflow เมื่อไหร่ก็จะกลับมาที่คำสั่งนี้เหมือนเดิมครับ โดยอ่าในส่วนของการคำนวณการ delay นะครับ อย่างเช่นว่าผมต้องการให้มัน delay หนึ่ง หนึ่งวินาทีนะครับเราก็จะ assign ค่าของ bit high เป็น ซี สอง อ่ะก็คือ ศูนย์ x ซี สอง กับ bit low เป็น ศูนย์ x เอฟ เจ็ด ตามลำดับนะครับอ่านะครับแล้วก็จะมาเปลี่ยนตรงค่านี้ครับเป็น ศูนย์ x c อะไรศูนย์ x ซี สอง นะครับ กับตรงนี้เป็น ศูนย์ x เอฟ เจ็ด นะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ครับ ผมจะใช้เป็นการหารความถี่ด้วย หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือ assign ค่า ห้า เนี่ยนะครับ ก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย เข้าไปที่ จี ซี ซี อาร์ หนึ่ง บี ครับ ผลลัพธ์ของการแสดงผลก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็คือว่า L R seven segment ของเราเนี่ยครับก็จะมีก็คือจะหน่วงแค่หนึ่งวิครับ ก็คือจากจากห้าเป็นหกเนี่ยครับ ก็คือห่างกันหนึ่งวิ delay หนึ่งวินั่นเองนะครับ แต่สมมติว่าถ้าเราต้องการให้มัน delay อ่าสามตัวอย่างใช่ไหมครับอ่าตัวนี้ตัวอย่างที่สองสมมติต้องการให้ delay สอง สองวิเราก็ต้อง assign ค่า bit high เป็น แปดสิบห้า กับ แปด กับ bit low เป็น อี อี นะครับนะครับ แปดสิบห้าใช่ไหมครับ กับ อี อี นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ p scale ด้วย หนึ่งพันยี่สิบสี่ อ่า scaling นะครับด้วย หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะผลลัพธ์ก็คือจะเป็นตามนี้ครับ ก็คือว่าอ่า seven segment เนี่ยก็จะห่างกันหนึ่งอ่าสองวินะครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามครับช่วงนี้ก็คือจะห่างกันสองวินาทีนั่นเองครับ เอาละครับ ต่อมาครับ ต้องการให้หน่วง สาม วินาที ก็ต้อง assign ค่า สี่สิบแปด ไปที่บิต high แล้วก็ อี ห้า ไปที่บิต low แล้ว สี่สิบแปด อี ห้า เป็น สี่สิบแปด อันนี้ก็เป็น อี ห้า นะครับ ผลลัพธ์นะครับ ก็คือ แต่ละบิตเนี่ย ก็จะห่างกัน สาม วินาทีเองครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ครับ ถ้านับในใจเนี่ย ก็จะห่างกันประมาณ สาม วินะครับประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ